ไปกินข้าวอ่างไหนแล้ว คุณตากินไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คุณยาย คุณตาคุณยายกินมั่ง ลาบไก่คุณยาย โต๊ะนั่งกินข้าวก็มีเลยแต่บ่ไปนั่งกัน เอาเถอะ อยู่สองตายายดอก อย่าไปเรื่องเยอะเรื่องมาก ลาบไก่คุณยาย เสียดายไม่ได้นึ่งข้าวเหนียว ตั้งแต่มารีวิวกินข้าวน้ำหนักคือลงว่างงกัน พอมันเฮ็ดตลอด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จังว่าเฮ็ดหยังบุ ซ้ำนี่ก่อนเด้อ กินข้าวก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคุณยายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณยายให้คลิปต่อๆไปเนาะจ้า พอก่อนเดี๋ยวคุณตาสิมาไหล ลาบไก่เนาะจ้า ขนมแดงเนาะ หอมแดงแล้วก็มะนาวนี่คุณยายก็ล้างไว้แล้วเนาะ ใส่หลาย พอแล้ว มะนาว เรามาลาบไก่กันลาบไก่ อันนี้ก็เป็น ไก่ที่คุณยายลวกเสร็จแล้วเนาะ วันนี้ไม่มีเกินไม่มีตับไม่มี เครื่องในอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เนื้อไก่ล้วนๆค่ะ เพราะว่า คุณยายบ่มี คุณยายมีแค่นี้นะคะ มีสำนีคุณยายก็จะใส่สำนีเนาะจ้า อ้าว ผงนัวนะจ๊ะผงนัวผู้ใดรู้จักผงนัวบ่ ผู้ใดบ่รู้จักผงนัว ชูรส พริกป่น เดี๋ยวปวดท้องอีก น้ำปลา ก็ กาว บักนาว สีเดียวกับพ่อเดี๋ยวเปรี้ยว ไม่มีสะระแหน่ผักชีใดๆทั้งสิ้นเขาก็มีต้นหอมในตู้เย็น ที่คุณยายหั่นไว้แล้วคุณยายก็แช่ฟรีซไว้เนาะเขาก็เอามาใส่เลย ง่ายๆสไตล์คุณยายทิพย์นะคะ ชีวิตธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานี่แหละค่ะดีที่สุด แม่นบ่จ้ะ เอาก็ย่ำเลยข้าวคั่ว ที่ขาดไม่ได้คือข้าวคั่วนะคะข้าวคั่ว ข้าวคั่วคุณยาย หอมข้าวคั่ว ผู้ใดสิใส่พริกสดก็ได้เด้อจ้า บักนาวจักเบียงนะ คือจังในทีวีเขาเฮ็ดแหละ จากเขาแซ่บก็แซ่บแล้วเขาก็บอกว่าแซ่บไปก่อนเห็นบ่ เฮาก็เลียนแบบเขาตัวเนาะ แซ่บพะนะ อีกรอบ มันแซ่บแล้ว พริกทอดเด้อ อีกรอบเพื่อความสวยงามนะคะ เอาไปจัดใส่จาน น้ำลายแตก น้ำลายแตกนะคะน้ำลายแตกโอ้ยคิดฮอดลูกเว้ย อีแม่เฮ็ดกับข้าวไปได้อีแม่ก็สิคิดฮอดลูกลูกอยากให้ลูกกินน้ำ หัวอกคนเป็นแม่นะคะ ผักสดๆนะคะ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ ลูกทุ่ง ขิงอ่อนนะคะ ขิงอ่อน คุณยายหั่นไว้ใส่ถุงไว้มื้อนั้น คุณยายก็สิจัดแซ่บมื้อนี้ หอมแดงเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ใส่ไปเลย เห็นบ่จ๊ะ ลาบคุณยายนะคะ พร้อมกับผักสด สำหรับสาวๆที่อยากจะลดหุ่นนะคะ ไม่ต้องกินข้าวนะคะ กินแต่ลาบค่ะ